สวัสดีครับนะสวัสดี FC ต้องไบโอเทคทุกคนนะครับนะฮะวันนี้พาเบิงลูกสาวมาริโอนะครับนะฮะตัวนี้นะครับนะฮะใบดีขนาดเลยนะครับนะเป็นงัวที่ใบกว้างนะครับนะใบหลายใบยาวทรงหูดีครับนะฮะทรงหูดีพร้อมนะครับนะฮะเป็น เกลียวเลยครับพี่น้องครับนะฮะ ป๊าดตัวพี่น้องครับนะฮะตัวนี้นะครับผมเคยลงคลิปตอนอายุประมาณตอนนั้นน่าจะประมาณเกือบเดือนนี่แหละหรือเดือนหนึ่ง นะครับนะหลายคนที่ติดตามช่องของต้องไบโอเทคนะครับช่องงัวงามนะครับนะก็สิอาจจะจำสาวน้อยตัวนี้ได้นะครับนะฮะตัวนี้นะครับน้องลิซ่านะครับนะน้องลิซ่านะเป็นลูกสาวมาริโอนะครับนะกับแม่มรกตนะครับนะตัวนี้นะครับเป็นน้องสาวแท้ของมารวยเลย นะเป็นน้องสาวแท้ของมารวยเลยนะครับเป็นงัวที่ใบหลายใบดีครับนะฮะตอนนี้อายุนาสิมาเป็น4 เดือนแล้วบ่นะครับนะนาสิอยู่ประมาณนี้ครับ นาอยู่ประมาณนี้ โอ้ อายุคอของพี่วีระปักช่องนะครับนะฮะ ครับ การโตฮะการโตดีพร้อมครับพี่น้องครับนะครับ การโตดีพร้อม พี่วีระสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ลิซ่าอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
4 เดือนสัก ไม่เกิน10 วันไม่เกิน10
4 เดือนเท่าไหร่
วัน
4 เดือนประมาณ4 เดือน 10 วัน
ประมาณครับ
โอ้นะฮะแม่นี้เป็นลูกของ
แม่มรกต
ใครนะครับสายซันเนาะ
สายสันสายสัน ใช่ครับใช่
เป็นลูกสายซันแล้วมาใส่มาริโอ
ใช่ครับ
แม่นี้ให้ลูกดีมากเนาะตั้งแต่มารวยมาละ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับมารวยแล้วก็มาลิซ่า นะครับนะฮะถือว่านะครับตัวนี้ลงคลิปไป
ครับ
รอบนึงแล้วครับนะครับนะฮะถือว่าใบหลายเลย มี
พวกเราเมื่อวานพวกทักมาเยอะอยู่
ครับเห็นอยู่นะครับ โอ้ใบเยอะมากนะครับนะผู้ใดที่นะครับตัวนี้น่าสนใจนะครับพี่น้องครับนะถือว่าอนาคตนี่ก็เป็น แม่บอกแน่นอนนะครับนะเป็นแม่บอกได้อย่างดีเลย นะครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งแม่เขาเทียนึงนะฮะอย่างนี้ มีแง้มราคาป่ะครับ
มีพวกคำถามก็บอกเขาไป15
ครับ เท่าไหร่นะครับ
15
ตัวนี้นะครับ
ใช่
ราคา
แต่50,000
150,000 บาท
ครับ
150,000 บาทอายุ4 เดือน 10 วัน
ครับ
นะฮะ1 เดือน 10 วัน 150,000 บาทเนาะ นะครับนะฮะคือจับได้เลย
ก็แล้วแต่จะจับ4 เดือน5 เดือนหรือจะ6 เดือนเออใช่ครับใช่
แล้วแต่จะฝากไว้ก่อนสัก6เดือนก็ได้เนาะ 150,000 บาทนะครับนะฮะตัวนี้นะครับสายเลือดดีครับเดี๋ยวจะพาให้เบิ้งแม่เขาครับพี่น้องครับนะครับเอาแล้วโอ้นี่ฮะ
ลูกดำอยู่โลกทั้งคู่
อ๋อลูกดำหยุดโลกเลยครับ
ครับ
อ๋อครับนะฮะออกมาหลายสีเลยเนาะ
ดำอยู่โลกก็สี
นะออกมาหลายสีเลยนะครับพี่น้องครับ
หมอนั่นก็ดำอยู่โลกครับหนุนดำอยู่โลก
เอ้ารอ
นั่นก็ดำอยู่โลกหมอดูข้างในอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ ครับนี่ลูกดำหยุดโลกเลยครับ
ใช่ครับ
ปอดพี่น้องครับตัวนี้ลูกดำหยุดโลกครับนะใบสวยเลยครับใบหลายนะครับตัวนี้กี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้เอ๊ะมันไม่แน่ใจจำไม่ได้ละ
ครับคร่าวๆน่าจะประมาณ
สักขวบหนึ่ง
ครับนะฮะอายุนะครับนะกะสีชุนขวบแล้วครับพี่น้องครับนะครับนะใบหลายครับนะใบหลายใบดีสีดีเลยแม่ตัวไหนครับนี่
เออแม่สวยสวยแม่น้องหล่อ
อ๋อน้องไอ้หล่อจำได้ตัวใบที่นั่นน่ะ
น้องหล่อ ใช่ครับตัวนั้นครับนั่นแหละ
นะครับนะฮะ
นู่นตัวขาวนั่นก็ดำอยู่โลก
ครับ นะครับบางทีอาการผสมวัวบางทีมันก็ต้องลุ้นเนาะนะครับนะ
ใช่
เป็นนะครับได้ลุ้นกันตัวนี้เปิดราคาไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ก็มีพวกคำถามไปแต่ก็ผมตอนแรกผมบอกเปิดไปเท่าไหร่อ่ะ85
ครับ 85 อ๋อ 85นะครับ
85,000 ครับ 85,000 95,000จำไม่ได้ละ
เอาก็โทรมาคุยกันแล้วกันมีเบอร์ที่โทรติดต่อไหมครับเผื่อมีใครสนใจ
ใช่ มีครับผม
ว่ามาเลยครับ ครับ
0816171334ครับ
อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ ครับ
0816171334ครับวีระครับ
โอเคครับผมพี่วิระยะปากช่องนะครับนะฮะก็เดี๋ยวพี่วิระก็ไปจับวัวได้เลยเดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยของผม <laughs> เรื่อยเปื่อย นะครับ พี่น้องครับนะฮะอยู่นี่ก็นะฮะสายหูอินดูบราซิลนะครับนะฮะ สวัสดีครับคุณหมอทั้งหลาย มีวัวตรวจท้องหรือเปล่าหมอเอกอยู่ที่นู่น
ไม่มีเลยครับ
ไม่มี
มีแต่ดูรังไข่แหล้วถ้าจะตรวจนะครับ
นะครับนะฮะหมอเอกนะครับนะอยู่ที่ปากช่องนะครับนะฮะ ผู้ใดที่นะฮะสนใจนะครับนะฮะผสมเทียมนะครับบ่ว่าสิเป็นบราซิลบรามันนะครับนะฮะสามารถที่สินะฮะ ติดต่อหมอเอกได้นะในพื้นที่ปากช่องและใกล้เคียงนะเพราะว่าอยู่ฟาร์มพีวิระนะครับคือหมอเอกนะครับเป็นผู้ดูแลฟาร์มให้นะครับนะฮะ หมอเอกมีบริการอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็หลักๆก็ผสมเทียมแหละพี่
ผสมเทียม
ครับผม
พวก
ทำเขาตีเบอร์
ขุดเขาตีเบอร์ยังทำอยู่ไหม
ก็ยังทำอยู่ครับปะปาย
ยังทำอยู่ นะครับในให้บริการเขตไหนบ้างครับ
<laughs> ก็ในพื้นที่ปากช่องก็ใกล้เคียงแหละครับ
มอมมันมีตัวเด็ดไหมพ่อพันธุ์ที่ตอนนี้ตัวไหนบ้างครับ
คือถ้าเป็นขวัญใจเกษตรกรเลยก็
ครับ
CY 096แหละครับพี่
ครับ
บ้านเรา
ครับแล้วก็ถ้าชอบตัวอื่นก็หาให้ได้เนาะ
ครับ สามารถใช่ครับติดต่อได้
ติดต่อได้มีเบอร์ติดต่อไหมครับเผื่อมีใครสนใจ็ในพื้นที่โคราชและก็ใกล้เคียงนี้เผื่อได้
ครับ ก เบอร์โทรก็ 0805576153ครับ
ครับ ครับ อีกครั้งหนึ่งครับผม
00เอ้ย 0805576153
ครับ โอเคพี่น้องครับผู้ใดนะครับนะ
ครับ ก็โทรมาได้ครับผมยินดีให้บริการ
ครับนะปรึกษานะครับนะผสมเทียมนะครับแล้วก็ขุดเขาตีเบอร์นะครับ
ครับ
นี่พี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งแม่ของ นะครับนะเป็นเบิ้งแม่ของ ลิซ่านะครับแม่ของลิซ่านะฮะตัวดำพุ่นนะครับนะฮะตัวดำพุ่น นี่เลยแม่นี่นะครับนะเป็นลูกสั้นนะครับนะฮะที่สวยงามมากๆเลยให้ลูกดีครับแม่นี่นะครับ นะให้ลูกดี นะครับนะว่าจะเป็นมาลีโอ้ยมารวยนะครับนะฮะมารวยนะครับนะตัวนี้นะครับเป็นลูกสั้นสีดำนะครับให้นะครับข้างเขาครับนะเบื้องครับเขาสวยมากๆเลยนะเป็นวงเลยนะครับ นะ เป็นงัวดำนะครับนะ โครงสร้างดีครับนะการโตดีขนาดเลยนะครับการโตดีขนาดเลย ตัวนี้มีตัวที่สวยงามๆนะครับนะฮะแม่พันธุ์ที่สวย ลายโตกะ โอ้น่ารักนะครับ เพื่อนพี่น้องครับ150,000 บาทนะครับนะฮะ150,000 บาทนะครับผมว่าน่าสนใจเลยนะครับนะฮะสำหรับ150,000 บาท นะฮะลูกสาวมาริโอสวยๆนะครับ ราคา150,000 บาท คุณครับพี่น้องครับนะเบิ้งใบครับนะ ยืนสวยพร้อมครับนะครับ ยืนสวยพร้อมนะครับ กระทู้ขาก็ดีครับนะคอขาดี นะครับนะคอขาก็ดี ใบหลายนะฮะสายเลือดดีชัดเจน นะครับนะผู้ใดที่มองหาสวยๆนะครับนะอนาคตแม่บล็อกนะครับนะใบหลายๆนะครับนะผมมาตัวนี้นะครับ เป็นอีกตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับนะเพราะว่าเขาเป็นงัวที่นอกจากสิเป็นงัวที่สายเลือดดีแล้วนะครับนะความเป็นอินดูบราซิลนะครับนะคือ นะโครงสร้างแล้วก็นะใบนะครับนะที่สำคัญนะครับนะเขาเป็นงัวที่ใบหลาย นะครับ ลุกมา กำลังกินนั่นดู ควัน <laughs> นะครับ ลูก พี่น้องครับนะใบนี่ นะฮะ ตะกำบ้องกันเลยปากเลยครับพี่น้องครับนะ <coughs> เบิ้งครับ กำบ้องกันเลยปากแล้วนะฮะสวยๆงามๆ เดี๋ยวรอกันอีกหน่อยกันนะครับเดี๋ยวเขาจับมาหูฟังนั่นทิ้งมาอีกนะครับ ไม่รู้ว่า เร็วๆๆ ขยับออกมาอีกในมุมหนึ่งนี่ ยืนสวยละนะครับ การโตดีนะครับนะ การโตดีเรียมโตดีเลยนะครับ พี่น้องครับนะ สวยงามเลยนะครับ โอ้การโตมานะฮะ การโตดีเลยบ่มีตำหนิเลยครับพี่น้องครับ นะสวยงาม สวยงามไร้ตำหนิ บ้าตัวพี่น้องครับนะฮะน้องมารีมาแล้วครับนะฮะน้องมารีนะครับนะลูกสาวมาริโอกับ แม่กวาง77นะครับนะฮะเบิ้งครับนะฮะ ตอนนี้เป็นสาวน้อยแล้วครับเป็นสาวใหญ่แล้วครับสำหรับ น้องมารีนะครับ โอ้ใบหลายขนาดครับพี่น้องครับ นะฮะใหญ่ขึ้นหลายครับ
ยังจะออกวันนี้แหละ ครบกำหนด วันที่เท่าไหร่อ่ะ เพิ่งจะ20เนี่ย ที่เท่าไหร่10กว่าใช่
มารีนี่ผสมไปยังครับพี่วิระ
ยังครับยัง
ยังใช่ไหมฮะ
รอเลิก2 ขวบพอดีเลย
ครับ
ที่เดือนนี้ครับ
นะครับ
อยู่ลูกมัน
น้องมารีนะครับนะลูกสาวมาริโอในชุดแรกๆเลยนะครับตอนนี้นะฮะอายุกำลังสิเข้า2 ปีนะครับนะ23 เดือนกว่าๆนะครับนะตัวนี้นะครับเป็นลูกของมาริโอนะครับนะบวกกับแม่กวาง77ลูกสาวสถานภพนะครับพื้นสีนี่คือแดงทั้งโตเลยหมดโตเลย นะครับนะตอนนี้ผมกำลังสีท้ายคลิปต่อกาสีแคปนะเป็นรูปหน้าปกนะครับ <laughs> ตัวนี้นะครับนะก็คือ นะฮะเป็นลูกสาวมาริโอนะฮะอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ถือว่าเป็นแม่บล็อกนะฮะที่มีความสวยสดงดงามนะครับครบเครื่องนะครับเดี๋ยวเบื้องการโตครับนะฮะเดี๋ยว นะเบื้องการโตเขาก่อนนะครับตัวนี้นะครับนะซุ่มนากับหูตัวนี้นะฮะกำลังถือถ่ายของอีก ตัวหนึ่งนะฮะน้องมารวยนะฮะลูกสาวเจ้ารักนะครับนะที่กำลังบังอยู่นะกำลังนะเบื้องไว้เขาจะหันมาทางเฮาบอนะครับ นะเบื้องใบครับนะฮะมาแล้วนะครับนะเบื้องครับพี่น้องครับนะเบื้องใบครับนะฮะ ป๊อดนะฮะ ใบหลายครับนะบดชัดเจนพร้อมนะฮะเข้มๆเลยนะครับ นะนี่อีกตัวหนึ่งนะครับสงสัยอยากออกกล้องนะฮะใบหลายกันครับนะลูกเจ้า สั้นเป็นลูกเจ้าลักนะฮะแม่ลูกเจ้าสั้นนะครับนะลูกสาวของแม่มรกตนะฮะใบยาวครับนะใบลายเลยนะครับนะ ใบลายเลย เอากำลังสนุกกันเลยทีเนี้ย ให้เบิ่งใบครับนะฮะ อายุนะเขา2 ปีนะครับนะฮะลูกเล่นชัดเจนเลยนะฮะ ดังดีครับนะดังดีดังคมนะฮะใบหลายพร้อมนะครับ การโตดี นะการโตดีตัวนี้เห็นมาตั้งแต่น้อยเลยนะครับนะฮะ อ๋อ นะครับพี่น้องนะ พี่น้องนะสายหูของแท้นะครับนะฮะ ให้ลูกดีครับแม่นี่นะครับนะเดี๋ยวจะพาเบิ้งแม่เขานะครับนะฮะ ผมจะพาเบิ้งแม่เขานะฮะนี่ให้เบิ้งพี่สาวกับน้องสาวนะครับหมานพร้อมครับนะให้ตาลูกตัวแม่นะครับนะฮะ ป้าโถนะครับนะฮะ ตัวนี้ครับ150,000 บาทนะครับนะโทรหาพีวิระนะครับนะ150,000 บาทสำหรับน้องลิซ่านะครับนะ บ่มีตำหนินะครับนะสวยงามนะครับนะสวยงาม นะเบิ้งใบครับนะฮะ ลูกตัวลักนะครับนะสำหรับ มารวยโตใหญ่นะครับนะลูกตัวลัก นี่นะครับ นะ สวยงามนะครับนะฮะ ปอตัวพี่น้องครับนะใบไหมนะครับนะเหลือกินเหลือใส่เลยครับ การโตดีพร้อมครับนะ เดินนิ่งๆนะครับนะ ตัวนี้คือเก็บไว้ทำแม่บล็อกใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคราคาไม่ต้องถามละนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับนะฮะสวยงามนะครับนะสวยงามนะ
ไม่บอกขาย 120,000มีคนซื้อแล้ว
อะไรนะครับ จะขายเท่าไหร่นะ120,000
คนแทนที่ฟ้าก่อน
<laughs> ป๋าตัวใบไหลครับนะครับ สูงขึ้นเยอะเลยนะนี่พี่วิระ
ใช่ครับใหญ่
นะสูงขึ้นเยอะเลย ตอนนั้นเปิดราคาอยู่นะแต่ว่าราคายังจูนกันไม่ได้ ตอนนี้
เคยเปิดไว้
ไม่เปิดละ
35มีคนก็ให้มา28
อ๋อมีคนให้แล้ว 28
แล้วตอนหลังมีคนเขาจะให้35
ครับ
แต่เลิกขายแล้วเขาถามว่าถ้าให้35จะขายผมบอกไม่ขาย
<laughs>
ใช่ช่วงนั้นพอมีตังค์ไง
ครับช่วงนั้นนะฮะ
แต่ช่วงนี้ไม่แน่
ช่วงนี้ไม่แน่ อ๋อแสดงว่ามีหวังงั้นนะ <laughs> สำหรับ FC ตองไบโอเทคนะครับยังมีหวังนะครับเนี่ย
เออ
ป้าตัวนะใบไหลครับนะ
ตัวนี้ 3 รอบเท่าไหร่นะ
ใบไหลใบดี
ประมาณ70 วันละ
นะครับ ถูกมาริโอนะสวยสดงดงามนะครับนะของพีวิระนะครับอยู่อำเภอปากช่องนะจังหวัดนครราชสีมานะครับ ป้าตัวนะ ใบหลายครับนะครับ ก้อยเกี้ยวชัดเจนเลยนะครับ
ไม่ ผมก็ซื้อใหม่ผมหมด
ยืนสวยนะครับนะยืนสวยๆนะครับ สวยงามนะครับนะฮะ คุณกำลังตรวจทองกันอยู่นะครับนะตรวจทองบรามันนะครับนะ ตรวจทองบรามันกัน นะผมก็พาพี่น้องเบิ้งวัวงามนะของพี่ วิระ นะครับ เนี่ยหมอเอกผมถ่ายคลิปนี้ก็มาดันผมอยู่นั่นแหละ ลูกสาวดำยุทธโลกครับนะฮะใบหลายขนาดเลยนะครับนะสวยงามนะครับอายุประมาณสักปีหนึ่งนะครับ อยู่นี่นะฮะสายหูอินดูบราซิลนะฮะ มึงตัวนี้ครับนะประเภทการโตใบนะครับตัวนี้เราจะขาย150,000นะครับพี่วิระเปิดราคาไว้150,000 บาทนะครับนะลูกมาริโอใบหลายครับนะผู้ใดนะครับที่กำลังมองหาลูกสาวมาริโอนะครับนะใบดีๆสวยๆนะครับนะตัวนี้4 เดือนกว่าครับนะเป็นลูกของ นะเป็นลูกของมาริโอนะบวกกับแม่มรกตแม่มรกตนี่เป็นลูกสาวสั้นนะครับ นะ การโตดีครับนะการโตดีนะสวยงามเลยนะแล้วเปิดไว้150,000 บาทนะครับนะใบไหลกำลังกลุ่มกินน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ้งใบ เบิ้งใบครับพี่น้องครับนะฮะ เบิ้งการโตว่ามีตำหนิเลยครับนะครับนะผู้ใดสนใจนะครับนะโทรหาพี่วิระอะไรได้เลยนะครับ คุณนะลูกสาวเจ้ารักอีกตัวหนึ่งครับนะที่ใบหลายๆตัวนี้เป็นพี่สาวของลิซ่านะครับตัวหนึ่งนะครับ นะเป็นลูกสาว พี่สาวของลิซ่านะครับนะ16-17 เดือน ประเภทใบนี่ไม่ต้องห่วงนะครับยาวกากสากนะครับ นะใบหลาย ป้าตัวนะสีดีขนาดได้ครับนะ สวยงามนะครับ
อันนี้น่าจะลามานี่เลยนะแล้วก็เดี๋ยวพอมาพวกนี้ก็ต่อ
พี่วิระถ้ามีคนสนใจ อยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีครับผม
มาเลยครับ
เบอร์ 0816171334 ครับ
ครับ อีกครั้งนึงครับ ครับ
0816171334 ครับ
โอเคครับนะผู้ใดสนใจนะครับนะอยากเข้ามาเบิงน้องลิซ่านะครับนะราคาเปิดไว้150,000 บาทมาต่อรองเบิงนะครับนะนี่ครับนะความงดงามของน้อง มารีนะครับนะสวยงามนะครับโอเคพี่น้องครับนะพบกันในคลิปต่อไปนะครับนะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ